ผู้กำกับการเขาสมิงนำกำลังเข้าบุกจับพนันไฮโลคาสวนเงาะได้นักพนัน เก้า คน ที่เหลือวิ่งหนีป่าราบพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้และไม้ยาวในการเขี่ยเงิน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกชัชวาลรอบคำวงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงจังหวัดตราดนำกำลังตำรวจสายสืบและตำรวจสายตรวจจำนวนกว่า สิบ นาย เดินทางมายังสวนเงาะที่ซอยเกษมสำราญหมู่ที่ สี่ ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด หลังสืบทราบว่ามีนักพนันจำนวนนับสิบรายมั่วสุมเล่นการพนันไฮโลอยู่ หลังจากตำรวจสายสืบเดินทางเข้าไปสอบสวนแล้วว่ามีการเล่นพนันจริง จึงทำการปิดล้อมและเข้าจับกลุ่ม ทันทีที่นักพนันรู้ตัวว่าตำรวจเข้าจับกลุ่ม จึงวิ่งหนีเข้าป่า ข้างทางมีสวนมีนักพนัน เก้า ราย ทั้งที่เป็นชายหนึ่งรายผู้หญิง แปด ราย ที่หนีไม่ทันถูกจับกลุ่มไว้ได้ พร้อมอุปกรณ์การเล่นไฮโลประกอบด้วย แผ่นแทงไฮโล ไม้เขี่ยเงินที่ทำด้วยก้านไม้ไผ่ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ที่ปลายไม้มีฟองน้ำหุ้มอยู่จำนวน สิบ อัน จานเขย่าลูกเต๋าและฝาปิดที่ทำด้วยไม้ไผ่ ซึ่งใช้ลังผลไม้ตั้งเป็นพื้นรองไฮโล และมีเก้าอี้จำนวน หกถึงเจ็ด ตัว ตั้งอยู่มีการต่อไฟฟ้าเข้ามาช่วยให้แสงสว่าง และมีผ้าสแลนสีฟ้าทำเป็นหลังคากั้นอยู่อีกชั้น พันตำรวจเอกชัชวาลได้เปิดเผยว่าติดตามนักพนันกลุ่มนี้มานานแล้ว ทราบว่ามีการเปลี่ยนสถานที่เล่นกันอยู่เสมอ จึงได้ใช้สายสืบให้ติดตาม และวันนี้พบว่ามีการเล่นพนันในสถานที่ดังกล่าว ได้ส่งสายสืบเข้ามาตรวจสอบและพบว่ามีการเล่นจริง จึงนำกำลังเข้ามาจับกลุ่มและได้นักพนัน เก้า รายพร้อมอุปกรณ์การเล่นที่มีไม้ยาวในการเล่น ทางตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหาเล่นการพนัน ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และพรบโรคติดต่ออีกด้วย พบซากโลมาอิราวดียาว สอง เมตร เกยตื้นสะพานแหลมศอก ชาวบ้านแหลมศอกบอกคิดว่าเป็นศพลอยน้ำ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ กู้ภัยละเกาะจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านพบโลมาเกยตื้นบริเวณสะพานแหลมศอก ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งแล้วได้ประสานกำลังอาสาใกล้เคียงเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบซากโลมาเกยตื้นบริเวณทางเข้าสะพานแหลมศอก จากนั้นเจ้าที่กู้ภัยได้ทำการตรวจสอบซากโลมาพบว่าเป็นโลมาสายพันธุ์อิระวดี ความยาวประมาณ สอง เมตร สภาพเน่าอืดคาดว่าน่าจะตายตั้งแต่ในทะเลแล้วลอยเข้ามาเกยตื้น จากนั้นอาสาสมัครกู้ภัยได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เพื่อส่งให้กับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งจังหวัดระยอง ก่อนได้นำซากโลมาขึ้นมาจากน้ำทำการฝังกลบต่อไป นายปราณีตพิมพ์สนออายุ แปดสิบสาม ปีชาวบ้านที่เห็นโลมาเป็นคนแรกกล่าวว่าตนเองออกมาดูชาวบ้านจับปลาที่สะพานแหลมศอก ระหว่างเดินทางกลับ ดูปรากฏว่าพบซากโลมาลอยกลางทะเลมา ตอนแรกคิดว่าเป็นศพลอยน้ำ แต่เมื่อมองดีๆไม่ใช่ศพคน แต่เป็นซากโลมาจึงแจ้งเจ้าที่ทำการตรวจสอบ ส่วนสาเหตุนั้นไม่น่าจะมาจากการติดอวนตายเพราะไม่มีอวนติดมาด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
บางคนได้รับการปกป้องนะโยม แต่เป็นการปกป้องแบบปกปิดยังไงก็ไม่รู้ แต่เขาก็พยายามทำใจว่าถึงเขาจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่พอคิดอีกทีก็ไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทั้งชีวิตของเขา ความรู้สึกแบบนี้โยมมัน ไม่รู้สิ มันคาบเกี่ยว มันทับซ้อน มันเป็นทุกข์ คงจะเยอะอยู่นะ ไปงานศพที่วัดบุพารามที่จังหวัดตราดนะก็เดินชมกุฏินำภาพมาฝากกัน เนี่ยจริงๆพื้นที่ชีวิตก็ประมาณเท่านี้แหละโยมเดินก็เดินทีละก้าวเหมือนกันคนจนคนรวย ทานข้าวก็ทานข้าวทีละคำดื่มน้ำก็ดื่มทีละอึก เดินทีละก้าวนอนตายแล้วลงหลุมก็หลุมเท่ากันกับคนจนคนรวยพื้นที่การตาย พื้นที่ของชีวิตนะโยมบางคนรู้สึกมันแคบจังเลย แคบด้วยความรู้สึกแบบเมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวไปนี่แหละว่า บางคนได้รับการปกป้องก็จริงแต่รู้สึกเอ๊ะมันทำไมมันต้องหลบหลบซ่อนๆทำไมฉันต้องถูกปกปิดทำไมเป็นการปกป้องฉันแต่ว่าพื้นที่ชีวิตของฉันคับแคบเหลือเกิน นะอยากจะได้เป็นเจ้าของทั้งชีวิตก็เมื่อชอบแล้วรักแล้วเกี่ยวข้องในชีวิตกันแล้วแต่ทำไมพื้นที่รู้สึกมันคาบเกี่ยวมันทับซ้อนมันกักกักมันไม่สุดของชีวิตที่ควรจะต้องเป็น ทุกข์เยอะ ฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เน้นย้ำเหลือเกินนะโยมนะถ้าจะรัก ก็ต้องรักเดียวใจเดียวต้องมั่นคง แต่ถ้าจะรักเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นการรักเพิ่มแบบในสถานะที่เหมาะควร ไม่เกี่ยวข้องที่ทำให้อีกคนหนึ่งต้องรู้สึกว่าพื้นที่ของชีวิตมันคับแคบลงไป ก็ ในข้อนี้พิจารณาจากกุฏิเล็กๆก็ขอให้พิจารณาร่วมกันว่าเราทุกคนต้องการพื้นที่ของชีวิตที่อิสระ แล้วก็ไม่อยากให้เป็นส่วนเกินของชีวิตใคร แต่จริงๆเราก็ไปเกี่ยวข้องกับเขาแล้วจะไปเป็นเจ้าของเขาทั้งชีวิตมันก็คงไม่ได้หรอกโยมเพราะทุกคนก็ล้วนมีชีวิตเป็นของตัวเอง อยากให้ทุกชีวิตเป็นอิสระอย่าต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการปกป้องแต่ต้องปกปิดเลย